HERDAY วันของเธอ
วันนี้ค่ะ เรามีความช่วยเหลือแล้วก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีกิจกรรมที่ทางคณะสมาชิกวุฒิสภาโครงการสวเพื่อประชาชนสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ ที่เขาได้ลงพื้นที่ค่ะไปยังโรงพยาบาลบุษราคัมนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลสนามที่รองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อมอบเงินของใช้จำเป็นนะคะ รวมถึงอาหารแล้วก็เป็นการส่งมอบกำลังใจค่ะ ให้กับทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างหนักในขณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานดำเนินการพิจารณาบริหารกองทุน โครงการสวเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด สิบเก้า นำทีมคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่ มอบกำลังใจให้ทีมบุคลากรทางการแพทย์ และมอบเงิน เจ็ดแสน บาท รวมถึงสิ่งของจำเป็นและอาหาร ให้แก่โรงพยาบาลบุษราคัม อาคารชาเลนเจอร์ เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
พี่น้องประชาชนน่าจะลำบาก คนที่ลำบากที่สุดก็คือ คนหาเช้ากินค่ำงั้นจัดถุงยังชีพให้พี่น้องประชาชนเป็นข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องหรือหน้ากากอนามัยในวันนี้มาเป็นขวัญกำลังใจให้ทางการแพทย์สมาชิกวุฒิสภาทราบดีว่าเนี่ยมีความจำเป็นที่บุษราคัมแห่งนี้เราก็มอบเงินส่วนหนึ่งให้ไป นะครับและอีกส่วนหนึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นขวัญกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์อย่างน้อยให้ได้รู้ว่าสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยห่วงใย นะครับและอยากเป็นกำลังใจให้แล้วก็อยากจะช่วยเหลือสนับสนุนความเหนื่อย นะครับความลำบากของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย ว่าไม่ง่ายนักขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นถูกต้องที่สุดนะครับดังนั้น จะไม่มีโรคได้อย่างไรก็คือท่านต้องป้องกันตัวเองครับแล้วก็ทางการแพทย์แนะนำอย่างไรก็ท่านก็ ควรจะให้ความร่วมมือนะครับรัฐบาลก็กำลังสั่งนะครับวัคซีนเข้ามาเพื่อจะฉีดให้กับ พี่น้องประชาชนนะครับอย่าได้รังเกียจเลยนะครับก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็มีการลงทะเบียนฉีดได้อยากจะให้ไปฉีดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็บรรเทาอาการที่จะรุนแรงนะครับที่จะถึงแก่ชีวิตเนี่ยมันก็บรรเทาลง
วุฒิสภาห่วงใยจึงใส่ใจช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชน
นี่ก็เป็นโครงการดีๆนะคะ สวเพื่อประชาชนสู้ภัยโควิด สิบเก้า นั่นเอง